สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนนะคะ นี่จะเป็นการพยากรณ์ของคุณนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์ตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าตัวเองลัคนาอะไรตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกลงไปเช็คได้ในลิงก์ข้างล่างทิ้งไว้ให้แล้วนะคะ ส่วนคนที่ไม่รู้ว่าจะเช็คยังไงก็มีวิดีโอสอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้สามารถไปดูได้นะ เพื่ออรรถรสในการรับชมและความแม่นยำมากขึ้นนะคะ เอาล่ะค่ะในเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ต้องบอกว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ในเดือนที่หกนะนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณจะค่อนข้างที่จะค่อนข้างซีเรียสกับ ในเรื่องของ routine ของคุณค่อนข้างมากนะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณน่าจะแบบ จัดตารางชีวิตของตัวเองแบบอย่างเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าวันหนึ่งฉันจะทำอะไรวันนี้ฉันต้องทำนั่นทำนี่คือเป็นการจัด priority และจัด ตารางชีวิตตัวเองได้ค่อนข้างลงตัวมากๆนะคะในในเดือนนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ เราอยากจะมาจัดการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตซึ่งคุณก็เป็นคนที่ perfectionist อยู่แล้วนะคะเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะสนใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะคะดังนั้นในเดือนนี้ต้องบอกว่าเมื่อดาวพุธเข้าไปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะค่อนข้างจัดการสิ่งเหล่านี้ได้ค่อนข้างดีขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อดาวพุธดาวประจำตัวของคุณเข้าไปอยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นราศีธาตุลมนะคะดังนั้นในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้นะคะคนที่ต้องใช้ไอเดียนะในการทำงานนะคะหรือจะต้องใช้ความคิดในการทำงานช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้หัวสมองคุณจะโลดแล่นเป็นพิเศษนะคะแล้วทีนี้ต้องบอกว่านะคะในวันที่สี่มีนาคมนี้นะคะดาวพุธและดาวพฤหัสจะเข้ามากุมกันพอดีนะคะ exact องศาที่สิบเจ็ดองศาพอดีนะคะตามหน้าจอเลยนะทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อดาวพุธนะดาวประจำตัวของเราเข้าไปกุมกับดาวพฤหัสต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีมากนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะหนึ่งเลยคุณจะรู้สึกถึงความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้นะเมื่อดาวประจำตัวเข้าไปกุมกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวแห่ง การขยับขยายอะนะคะแล้วเป็นดาวแห่งการโชคดีในที่นี้ต้องบอกว่าในช่วงจังหวะเวลา เดือนนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรต้องการจัดการในเรื่องของงานนะคะหรือต้องการจะศึกษาสิ่งใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลานี้จะทำได้ค่อนข้างดีนะคะและเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากที่คุณจะจัดการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเรื่องของงานและสามารถมองงานเป็นภาพกว้างๆได้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเข้ามากลุ่มกับดาวพฤหัสจะยิ่งทำให้คุณเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาพ กว้างๆมากยิ่งขึ้นดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้ใครจะต้องการ launch โปรเจกต์ใหม่วางแผนโปรเจกต์ใหม่วางแผนการทำงานใหม่นะคะ ต้องคิดต้องขายไอเดียช่วงจังหวะเวลานี้ดีมากๆสำหรับคุณในเดือนนี้นะคะและหลายๆคนสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะเมื่อดาวประจำตัวเข้าไปกุมกับดาวพฤหัสบอกเลยว่าจะมีข่าวดีในเรื่องงานเข้ามาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือมีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามาสำหรับคนที่รองานอยู่นะคะมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้งานเลยในช่วงเดือนนี้นะคะหรือมีโอกาสเซ็นสัญญาทำงานในช่วงเดือนนี้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนนะคะแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยนะคะดาวอังคารเข้าไปอยู่ในเรือนการงานของคุณคือเรือนที่สิบนะคะดังนั้นคุณจะต้องระวังในเรื่องของความใจร้อนของตัวเองด้วยนะคะในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ด้วยความที่คุณเป็น mutable sign ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผุดขึ้นมาในหัวของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้สำหรับชาวราศีกันย์นะนะอาจจะอยากทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดโปรเจกต์ในหัวเต็มไปหมดนะคะ เอ่อ อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะถ้ามีโปรเจกต์หรือมีความคิดหรือมีไอเดียใหม่ๆในเดือนนี้จริงๆเป็นสิ่งที่ดีมากแต่ขอให้วางแผนก่อนที่จะลงมือทำนะคะ เมื่อดาวอังคารเข้ามาอยู่ในเรือนการงานมันอาจจะยิ่งทำให้คุณใจร้อนมากเป็นพิเศษดังนั้นพยายามหาข้อมูลแล้วก็วางแผนให้ดีก่อนนะคะเพราะจริงๆในในเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีมากอยู่แล้วล่ะนะคะแต่เพียงแค่อย่าใจร้อนเท่านั้นเองแล้วก็หลายๆคนเมื่อดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้นะคะ พยายามให้ระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะมีความเสียหายในเรื่องของงานมาเพราะอารมณ์ของตัวเองหรือว่าในเรื่องคำพูดของตัวเองนะคะดังนั้นพยายามใจเย็นๆนะเวลาจะจัดการงานโดยเฉพาะคนที่มีลูกน้องมีบริวารน่ะหรือมีธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือต้องทำงานที่เกี่ยวกับการต้องใช้ชื่อเสียงในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการถูก discredit ได้นะคะหรือว่ามีปัญหาในในเรื่องของชื่อเสียงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมดังนั้นต้องระวังในเรื่องของภาพลักษณ์ในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของตัวเองด้วยนะคะในเดือนนี้ ในส่วนของเรื่องของการเงินนะคะในเดือนนี้เนี่ยดาวการเงินเข้าไปสู่ในราศีมีนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดาวการเงินคือดาวศุกร์นะคะ พอดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในราศีมีนจริงๆแล้วมันเป็นจุดที่ดาวศุกร์ดีมากดังนั้นการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะแต่ว่าให้ระวังในเรื่องของการ วางแผนทางการเงินนิดนึงนะคะมันจะทำให้คุณเกิดการสับสนในเรื่องการเงินน่ะนะคะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงไม่รู้จะต้องจัดการการเงินยังไงเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่ามีเงินเข้ามาดีแต่ไม่มีเก็บแบบนี้ก็ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องจัดการการเงินยังไงในเดือนนี้อยู่ดีๆก็แบงค์ไปเลยจากที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์ในเรื่องของธุรกิจมีเซนส์ในเรื่องของการจัดการทางการเงินอยู่แล้ว โดยในปกติสำหรับชาวลัคนาราศีกันแต่เดือนนี้มันจะเป็นความรู้สึกที่คุณไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงจะต้องจัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งหลายๆคนอย่างที่บอกว่าในเดือนนี้อาจจะในหัวอาจจะมีโปรเจกต์เยอะแยะไปหมดนะคะหรือมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายอะเรื่องงานมากขึ้นดังนั้นเงินอาจจะต้องใช้มากขึ้นในเรื่องการขยับขยายธุรกิจขยับขยายงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็พยายามวางแผนการเงินให้ดีนะคะซึ่งจริงๆการเงินเดือนนี้ไม่ได้เสียหรอกนะคะเพียงแค่ขอให้พยายามจัดการการเงินให้ดีเงินเก็บเงินใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามจัดการให้ดีแล้วกันนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะส่วนในเรื่องของการลงทุนในเดือนนี้นะหากเป็นการลงทุนใหญ่ๆหรือการต้องไปลงทุนร่วมกับใครเนี่ยนะคะคนที่มีองค์องศาตั้งแต่ เอ่อคนที่มีองศาตั้งแต่ประมาณสิบ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศานะคะในเดือนนี้ต้องระวังให้ดีคุณยังโดนอิทธิพลของดาวเนปจูนเข้ามาทำมุมถึงอยู่แล้วดาวศุกร์นะคะและดาวอาทิตย์ก็เข้าไปอยู่ในราศีมีนด้วยดังนั้นถ้าเกิดคุณจะเซ็นสัญญาลงทุนร่วมกับใครในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ขอให้ดูให้ดีนะคะหรือถ้ายืดเวลาออกไปได้ขอให้พ้นเดือนนี้ไปก่อนก็ได้นะคะถ้าไม่รีบแต่ถ้าเกิดว่ามันต้องเป็นเดือนนี้จริงๆนะคะขอให้คุณพยายามดูให้ดีดูเอกสารดู condition สัญญาทุกอย่างให้ดีไม่งั้นคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารนะคะหรือในเดือนนี้หลายๆคนก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาในเรื่องของในเรื่องของเอ่อเอกสารในเรื่องของกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้อาจจะเป็นอีกเดือนนึงที่เราจะต้องจัดการในปัญหาในเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะ ต่อมานะคะในเรื่องของความรักในเดือนนี้เนี่ยจริงๆแล้วโอ้โหบอกเลยว่าเป็นจังหวะที่ดีมากนะเพราะดาวศุกร์ดาวอาทิตย์นะแล้วก็ดาวในเรือนความรักของคุณเองคือดาวเนปจูนดาวในเรือนที่เจ็ดก็ยังอยู่สถิตอยู่ในเรือนที่เจ็ดเหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในจังหวะเดือนนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะเดือนที่ ความรักของคุณนะคะค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะเป็นจังหวะที่ความรักจะค่อนข้างลงตัวน่ะนะคะลงตัวในที่นี้เนี่ยมันจะเป็นในในลักษณะที่ว่า เอ่อคุณลองสังเกตดูให้ดีนะคะช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้สำหรับคนมีคู่นะคะจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะหวานเป็นพิเศษแน่นะคะคนรักอาจจะค่อนข้างโรแมนติกเป็นพิเศษอยู่ดีเขาก็อยากจะทำอะไรเพื่อเราหรือตัวเรานี่แหละอยากจะทำอะไรเพื่อคนรักในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะเซอร์ไพรส์เขาอยากจะทำอะไรดีๆให้เขาในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะมีโอกาสสูงมากนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะได้ไปหวานแหววจูจีกันมากขึ้นนะคะกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะแต่คนที่มีองศาอย่างที่ได้บอกไปก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศานะคะให้ระวังให้ดีในเรื่องของความสับสนในเรื่องของความสัมพันธ์บางทีช่วงนี้อาจจะคิดมากไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากคือคนที่อาจจะเป็นคนขี้ระแวงอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะระแวงแฟนมากขึ้นหรือว่าหลายๆคนที่เคย มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ในเรื่องของเอ่อรักสามเศร้าอะไรเงี้ยอาจจะเคยจับได้ว่าแฟนแบบ มีคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะช่วงจังหวะเวลานี้ก็อาจจะนอยหนักนิดนึงเครียดหนักขึ้นไปอีกนะคะว่าเขาจะกลับไปทำอีกไหมหรือเราก็เป็นไปได้ด้วยว่าหลายๆคนให้ระวังในเรื่องในเรื่องมือที่สามด้วยก็แล้วกันนะคะส่วนคนโสดนะคะช่วงจังหวะเวลานี้เป็นจังหวะที่ดีมากนะคะที่คุณจะเจอใครที่จะเข้ามาน่ะนะคะบอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากนะคะที่จะมีคนเข้ามานะคะแต่ว่าคนที่เข้ามาคุณก็ต้องพยายามดูให้ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะในเดือนนี้ว่าคนที่เข้ามาน่ะเอ้ยสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะขอโทษดูให้ดีละกันว่าคนที่เข้ามานะเขาจริงใจหรือเปล่านะคะเพราะช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะค่อนข้างคิดไปเองและจินตนาการเยอะนะคะดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งให้ใจใครไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะแต่มันเป็นจังหวะที่ดีที่จะเจอใครดีๆคนหนึ่งช่วงนี้ขอแค่พยายามอย่ารีบร้อนเท่านั้นเองก็พอนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันต้องบอกว่าดาวเสาร์ยังคงอยู่ในเรือนของสุขภาพด้วยนะคะ จริงๆเด่นชัดมากพอดาวพุธเข้ามากลุ่มกับดาวพฤหัสเดือนนี้ก็สำหรับราศีกันระวังเรื่องเดียวคือเรื่องน้ำหนักขึ้นนะคะ ใครที่ไม่อยากน้ำหนักขึ้นนะก็พยายามดูแลเรื่องอาหารการกินให้ดีแล้วออกกำลังกายนะคะไม่งั้นมีเกณฑ์ตัวแตกนะจ๊ะจะบอกให้สำหรับชาวลัคนาราศีกันค่ะ